อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะจะมาสาธิตวิธีการประกอบชุดคัสซีนะครับ ชุดคัสซีคือนะครับชุดนี้เนาะกับถุงนี้นะครับที่เป็นแหนบนะครับแหนบหน้าแหนบหลังเนาะอ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่านะครับผมชุดแหนบนะครับก็จะมีอยู่สี่ตัวนะสำหรับหกล้อนะครับมีอันนี้อีกสี่ตัวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะอ่านำชิ้นคัสซีมานะครับเอาตัวนี้มาติดก่อนเลยนะเอาตัวนี้มาติดก่อนเลยนะครับ อ่าโดยวิธีนะครับอ่า จะเราจะเห็นขีดสองขีดนี้นะครับเวลาเราติดนะครับมันจะอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับเราก็เล็งเอานะวิธีการติดนะครับด้านในนะครับสมมุติว่านะครับให้เราเห็นง่ายๆเนาะสมมุตินะครับให้ไอตัวตัวนี้นะครับมาชิดเส้นด้านหน้านะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ชิดด้านบนอย่างนี้นะอ่านะครับอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราติดด้านในเนาะนี่เราก็จะเล็งเอาประมาณนี้นะครับนี่ อ่าจับไว้นะครับแล้วก็เอาเส้นขีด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 นี้มาทางด้านหน้านี้นะครับทางนี้นะ เสร็จแล้วก็ติดกาวเลยนะครับติดกาวเลยนะครับหนึ่งข้างก่อน ถ้ากาวมันเลอะก็หาอะไรมาซับกาวออกด้วยนะครับนี่ อ่ะนะครับ อย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับมันจะตรงกันกับเส้นนี้นะนี่นะครับ อ่านะครับติดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับผมจะหันมาทางด้านท้ายอย่างนี้เนาะแล้วก็ชิดด้านล่างนะครับแล้วก็มุมนี้ชิดเหลี่ยมนี้นะครับนี่อย่างนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ ชิดด้านล่างนะครับมุมของตัวนี้นะครับชิดเหลี่ยมนี้นะนี่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ติดกาวได้เลยนะ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะก็มันจะเป็นจุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับเป็นติ่งนิดนึงนะเราก็จะติดตรงนี้นะครับโดยประมาณเนาะ อ่ะนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าด้วยนะด้านหน้า อ่ะนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเอาอีกข้างหนึ่งมาประกบเนาะอ่าวิธีประกบอีกข้างหนึ่งนะครับจุดที่สำคัญเลยก็คือจุดที่มีขีดขีดตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับติดตั้งตำแหน่งเดียวกันนะให้มัน ให้มันเส้นนะครับมันก็เส้นนี้นะครับเสมอกันกับตัวนี้ด้านหน้านะอย่างนี้นะครับแล้วก็ชิดด้านบนเนาะ จับตัวนี้ก่อนเลยนะครับจับตัวนี้ก่อนเลยติดตัวนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เล็งนะครับจับตรงอื่นให้ได้ขนาดใกล้เคียงก่อนนะ นะครับติดกาวได้เลยเนาะ ส่วนมากกาวมันเลอะก็หาอะไรซับออกนะครับ อ่าพอติดตัวนี้แล้วก็จะมาจัดตัวด้านหน้าต่อเลยนะครับตัวอื่นมันก็จะจัดง่ายเนาะ อ่ะนะครับผม สำหรับการประกอบคัสซีนะครับ ก็ทรงนี้นะครับ ผมประกอบไม่ยากเนาะประกอบไม่ยากเดี๋ยวมาลองมาประกอบชุดแหนบกันต่อเลยนะครับ ชุดแหนบเนาะ อ่านำคัตเตอร์บัตมานะครับ ตัดด้านตัดหัวสำลีออกนะครับ แล้วก็ลนไฟนะครับหนึ่งข้างให้บานๆออกเนาะ อ่ะนะครับ นี่นะลนไฟหนึ่งข้างบานๆออกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะประกอบหัวฮีโน่นะครับถ้าเราจะประกอบหัวฮีโน่ให้เราใส่สองรูหน้านะครับรูหน้าคือรูไหนนะครับ คือนี่นะครับรูนี้นะ กับรูนี้นะครับ นี่รูหน้านะ ถ้าจะประกอบหัวฮีโน่นะครับ หัวฟูโซ่นะครับ แล้วก็หัว อ่าสามหกศูนย์นะครับ ให้ใส่สองรูหน้านี้นะครับ ถ้าคนไหนประกอบหัวอีซูซุของหกล้อนะครับ ให้ใส่สองรูหลังนะ ก็ใส่รูนี้นะครับ ใส่รูนี้กับรูนี้นะครับอ่าตอนนี้ขออนุญาตนะครับ ใส่สองรูหน้านะครับ อ่ะตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยเนาะ อ่ะเราใส่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาชุดแหนบมาใส่เลยนะครับ ตัดนะครับอ่าด้านในนะครับ ดันให้ชิดนะ ให้มันล็อกอยู่นะครับ ตัดให้เหลือสั้นพอประมาณนะ อ่ะนะครับ เหลือสั้นพอประมาณนะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะลนไฟเก็บงานเนาะ นะครับ รอให้เย็นนิดนึงด้วยนะ อ่านะครับ ล็อกอยู่แล้วเนาะ ล็อกอยู่แล้วนะครับ ทำอีกนะครับ ทำอีกเลยนะ ทำอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำอีกตัวหนึ่งฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ เราก็สอดเข้าไปเลยนะครับ จากด้านในออกมาด้านนอกนะ อ่ะ นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่ อ่ะนะครับ ล็อกแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวประกอบอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ทำเหมือนกันเลยครับ สเต็ปเดียวกันนะครับ ลนไฟให้บานนะครับ แล้วก็เสียบจากด้านในออกมาด้านนอก เอาชุดแหนบมาใส่นะครับ ตัดให้เหลือสั้นพอประมาณแล้วลนไฟเก็บงานนะ อ่านะครับ มันก็จะล็อกกันได้พอดีนะครับ นี่ เดี๋ยวเราทำชุดแหนบนะครับ ให้ครบตามจำนวนเลยนะครับ แหนบหน้าแหนบหลังนะ อ่ะนะครับผมการประกอบชุดแหนบเข้ากับชุดคัสซีนะครับ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ การประกอบชุดแหนบชุดคัสซีนะ ก็ประมาณนี้นะครับทรงนี้เนาะครับ อ่านะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ